มาเลย
และจะเที่ยวนี้ทรัพย์ไพศาลเพชรพิพัฒน์ไปอยู่ร่องน้ำสีแดงฝั่งนี้ก็เพชรร่มเกล้าจากวัดหัวดงไปอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินอยู่ฝั่งโน้นจะมีสามได้มาแล้วต้องมันกัดสายเที่ยวนี้เที่ยวกลับไปน้ำเอาแล้วทรัพย์ไพศาลทรัพย์ไพศาลตีบี้มันหนีนี่จะหนีได้ตลอดปลอดภัยเลยเพชรร่มเกล้าตีจี้บี้มาถามทันหรือไม่ทัน
เอาละครับดูซิว่าเที่ยวนี้จะตามทันไม่ทันไม่รู้ครับลงน้ำสีแดงนั่นก็คือทรัพย์ไพศาลทรัพย์ไพศาลและเที่ยวแรกนั้นคว้าชัยไปแล้วหนึ่งเที่ยวเที่ยวนี้จะคว้าชัยอีกหนึ่งเที่ยวการันตีไปชิงชนะเลิศในก2แต้มไม่ได้เพชรร่มเกล้าทำท่าจะตามมาจะตามทันหรือไม่ทัน
อันนี้เพชรร่มเกล้าบอกว่าประสบการณ์นั้นเราเป็นรองชื่อเรือนั้นโบราณชื่อมานานแล้วแต่ว่าสู้ไม่ได้ปล่อยให้ทรัพย์ไพศาลค่อยๆพายเรือหนีเข้า
เส้นชัย
ครับเมื่อเรือเข้าเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติยกธงสีแดงครับ ให้กับทีมเรือทรัพย์ไพศาลเพชรพิพัฒน์เป็นฝ่ายชนะครับพี่น้อง
ครับมาดู